วงของเราศิลปินที่รักของเรานะครับ ตอนนี้ไม่เป็นแม่ค้าก็ไปเป็นนางแบบไปหมดแล้วนะครับแม่ฟาดไงล่ะครับ บอกได้เลยนะครับว่าคราวนี้ BLACKPINK มาทุบแน่นอนนะฮะโอ้ย rosé นี่สวยมากเนี่ยพูด rosé ประมาณ10 รอบแล้วอะทำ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  สวัสดีครับ เป็นทางการกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ในที่สุดนะครับ หลังจากที่พวกเราชาว BLINK นะครับ รอคอยกันมานานมากนะครับ ว่าเมื่อไหร่วงของเราศิลปินที่รักของเรานะครับเขาจะ comeback สักทีนะครับ วันนี้ที่รอคอยในที่สุดก็มาถึงแล้วนะครับ กับเพลงใหม่ที่มีชื่อว่า Pink Venom ของ BLACKPINK นั่นเองนะครับ นานมากตั้งแต่เพลงล่าสุดของ BLACKPINK ที่ปล่อยไปน่าจะปี 2 ปีมั้งไม่แน่ใจช่วงเวลานะครับแต่รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่นานมาก เพราะว่าตอนนี้ไม่เป็นแม่ค้าก็ไปเป็นนางแบบไปเป็นโมเดลกันหมดแล้วนะครับก็ถือว่ามันก็ถือว่าดีนะครับ แต่ว่าเราก็อยากฟังเพลงด้วยไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ก็เลยเวลาที่เขาปล่อยเพลงกันมา สักระยะหนึ่งแล้ว แล้วเราก็ค่อนข้างจะต้องหลบ spoil กันพอสมควรเลยนะครับอ๋อตื่นเต้นตื่นเต้นจริง เพราะจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าเกรซเนี่ยตื่นทันเวลาที่เขาปล่อยเลยนะ ตื่นมาแบบก่อน 11 โมงเลยเพื่อแบบมารอลุ้นดู แต่ว่าพอสุดท้ายพอมัน 5 4 3 2 1 ปุ๊บ หยุดทำใจไม่ได้ มันไม่ได้เป็นแบบ negative อะมันเป็นแบบ positive อะมันรู้สึกว่ามันตื่นเต้นเกินไปที่ว่า เฮ้ย มันมาแล้วอะมันแบบไม่รู้อะบอกไม่ถูกอะคราวนี้ยังตื่นเต้นอยู่เลย มา เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่า MV จริง ๆ เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ ตื่นเต้นว่ะ เริ่มกันเลยไหมมาทุกคน 5 4 3 2พี่ jisoo โอ้โห rosé นี่สวยมาก คือปกติเราว่ามองว่า rosé สวยอยู่แล้วนะ แต่ว่า MV นี้สวยกว่าเดิมอีกอะ ส่วนนี้ก็top form อยู่แล้ว โหโคตรเท่โอ้โห สวยจัด เอ้ยเอาดีๆ รู้สึกว่า MV นี้เนี่ย Rosé โคตร top form เลยอ่ะแบบ <laughs> คือเราเม lisa นะ แต่ว่าพอเจอ MV นี้ไปแบบโอ้โห Rosé top form มากนี่ต้องหยุดฉาก Rosé จริงๆ อยากหยุดอีกช็อตหนึ่งตอนนี้เล่นกีตาร์ด้วยนะ โอ้โห โอ้ เฮ้ยคือเอาจริงคือรู้สึกว่า MV เพลงนี้เนี่ยคือต้องบอกกันเลยนะว่าแบบคือเรารู้อยู่แล้วนะว่า Rosé เขาสวย แต่ก็ไม่คิดว่าใน MV นี้จะสวยขนาดนี้เนี่ยทุกคนคือตั้งแต่ช็อตที่ 30 กว่าๆก็คือสวยมากแล้วอะเปิดตัวมาแบบอยู่แบบสายฟ้าท้องฟ้ามาเป็นแบบ storm เลยอะสวยมากคือ แล้วทุกช็อตอะรู้สึกว่า Rosé top form แบบสุดๆฉากเปิดฉากกีตาร์แล้วก็ฉากก่อนที่จะเข้า hook สุดท้ายอ่ะMV นี้ Rosé แบบสุดจริงแต่จริงๆแล้วคนอื่นก็ไม่ใช่ว่าไม่สวยเนาะแต่ว่าแค่เรารู้สึกว่าMV Rosé top form เนี่ยพูด Rosé ประมาณ10รอบแล้วอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง jennie รับแบบเท่มากชอบฉากเปิดที่แบบรถพุ่งทะลุกำแพงมาอันนี้ก็ดีอันนี้เปิดมาแล้วแบบโหเอ้ยมันดุอะไรขนาดนั้นน่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ visual ก็คือพี่ jisoo คือสวยทุกดอกทุกอันที่ออกมา รู้สึกว่าช่วงหลังๆ MV ที่ออกมาพี่ jisoo จะถูกให้เป็น category ของแบบเทพธิดาเทพีแทบจะทุก MV เลยนะรู้สึกว่าแต่มันก็เหมาะสมกับเบ้าหน้าฟ้าประทานของเขานะครับ แล้วก็อย่างที่เหมือนโยงกับ Kill This Love ได้ เพราะว่าตอน Kill This Love พี่ jisoo จะเป็น background เป็นดวงอาทิตย์ปะส่วน MV นี้น่าจะเป็นพระจันทร์อ่ะ มันดูเป็นบัลลังก์ดูแบบเป็นเทพเป็นเทพโอ้โหแล้วแบบ แสงต้องมาแสงต้องลงแสงต้องส่องลงมาโอ้คือสวยมาก และคนสุดท้ายที่เราจะไม่พูดถึงไปไม่ได้นะครับ ก็คือ lisa นั่นเองคือคนคนนี้
ยอดดีเลิศเด็ดขาดอันดับหนึ่งศักดิ์สิทธิ์มหัศจรรย์ที่สุดสุดยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเยี่ยมยอด
lisa นั่นเองนะครับ เนี่ยเปิดมาอยู่แอปเปิลยังสวยเลยอะเนี่ยเปิดฉากมาก็คือเหยียบพื้นแตกบอกเลย ส่วนที่ชอบสุดเลยชอบเสียง lisa ทั้งเสียงร้องแล้วก็เสียง rap นี่ชอบอันนี้ แล้วเข้ามา rap สุด โคตรเท่ แล้วก็มีฉากชุดสุดท้ายเลยที่เป็นแบบนินจานะครับ คือมีความแบบเอาจริงๆดูแว็บแรกอะเหมาะออกแนวเหมือนแบบอยู่ในการ์ตูนอยู่ในแบบอนิเมะหรือ live action ของพวก Resident Evil จริงๆเนี่ยช็อตบางช็อตรู้สึกว่ามันเหมือนชุดแบบ Resident Evil หรือเป็นพวกแบบนินจา สวย ดีมาก โอเคนะครับ ก็คงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับคลิป reaction ของเกรซนะครับ ก็ผมว่าแฟนๆ หลายๆ คนที่รอคอยกัน comeback ของ BLACKPINK นะครับ นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่รู้สึกว่ามาแน่แม่มาฆ่าฆ่าได้ฆ่านะครับ เพราะว่าหลายๆ คนน่าชื่นชอบนะ เพราะว่าด้วยตัว member ในวงแต่ละคนก็ได้โชว์ศักยภาพ โชว์ character ของตัวเองออกมา ผมว่าค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่อนข้างครบนะ ถือว่าสุดยอดอยู่แล้วก็มันดีอ่ะมันดีดีจริงๆครับ โอเคครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับคลิป React MV Pink Venom ของ BLACKPINK นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าเกรซยังไม่เก่งในการ React นะครับ เพราะว่าบางทีก็อาจจะดูนิ่งๆไปหน่อยพูดน้อยนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วความรู้สึกมันอยู่ข้างในเนาะเราก็ภูมิใจแล้วก็สนับสนุนพวกเขามาตลอดอยู่แล้วนะครับยังไงก็ตามนะครับดูคลิปนี้จบแล้วนะครับไปสตรีมมิ่งกันต่อนะครับไปช่วยกันปั่นวิวเพลงให้ BLACKPINK กันต่อเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้จบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับไปปั่นวิวกันครับบ๊ายบาย ไปเลย ไปไหน ไปปั่นวิว เช้าตื่นเช้าไปหน่อย 1 2 3